สปินตีให้โดนบล็อกนะครับซึ่งวานเฮกนี่รูปแบบการเข้าทำของเธอครบเครื่องครับ20แล้วนะครับเจ้าถิ่น ได้เสิร์ฟโหแต่บอลแรกเดนโซเซต3ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ โยกกลับมาอีกทีวันเฮกตีอีกแล้ว 21-12 ไปแล้วครับ ขึ้นแท่นแล้วครับ โอ้โหตี อัดเข้าใส่ทางนากาโตโมะมินามิขุดไม่ขึ้นนะครับแบบนี้ มันไม่ได้จี้แบบตรงๆครับจี้เฉียงๆนี่ งัดยากครับ โตโยต้าเสิร์ฟต่อ เสิร์ฟข้ามมาแล้วตบขึ้นอ้าวครับตบมาสวยครับ เปลี่ยนเสิร์ฟได้ครับเดนโซ่ โอ้จังหวะขึ้นเสิร์ฟ ขึ้นตบครับกับไปโอ้โหงัดไม่ขึ้นจริงๆครับ โอกาวะ เอาแต่ต้าเป็นของโตโยต้านะครับ ยังได้เสิร์ฟต่อ กลับมาอีกรอบครับ ยกมาอีกทีหนึ่ง 22-12 นะครับ ตบลูกนี้ติดบล็อกอีกแล้วโอ้โห 23-12 เลยครับ โอ้โห ต้องซีโรราบเลยครับเซตนี้ของเดนโซ่ครับสู้ไม่ได้เลยครับ ตบก็ติดนะครับ ทีเด็ดหายไปด้วยครับ
11番ジュリアが入ります。
เอา
1番に代わって14番磯貝が入ります。13番に
ผู้เล่น
11番。
หมายเลข11นี่ สัญชาติฟิลิปปินส์นะครับ เดอกุสมาน จูเรียโมราโดนะครับ ฝั่งเดนโซ่นะครับ เสิร์ฟต่อเนื่องครับ ไอมิโอกาวะ เสิร์ฟย้อยขึ้นมาต้องแกะเล่นเร็วครับนี่ครับ ลงมา ทำแต้มได้ทันทีครับ เดอกุสมาน เซต หลอกจะเซตแต่ว่า
16
ทำเร็วครับ
20番ハッタイが入ります。
ปรับเอาหัตถยาไปพักก่อนครับโตโยต้า สักยะครับ จะเสิร์ฟให้เดนโซ่ครับไล่ขึ้นมาเป็น 13-23 ครับทีมเยือน ตบติดเน็ตเองครับโอ้โหขึ้น set point ซะเลยครับโตโยต้า ต้องยอมเลยครับเซตที่3นี่แต้มมันห่างเยอะครับ จะปิดเซตได้หรือเปล่าครับ โตโยต้าควีนซี่ มาอีกที ตีลูกนี้ยังงัดมาได้ ยกขึ้นมาชิกิฮาระ ไม่ตบไม่ได้ครับวิถีมันไม่ได้แล้ว หยอดมาตรงกลาง เอาไปชนกันเองครับเดกุสมานแก้มาแล้วตีออกไปครับ เรียบร้อยเลยครับเซตที่3เป็นของ Toyota Quincy ครับ 25-13 ครับนำเป็น 2-1 เซตครับ
セットカウント。
เจ้า